สองแสนบาทรับซื้อจริง รับซื้อเหรียญยี่ห้าตังค์รัชกาลที่เก้าตราแผ่นดินแบบนี้จ่ายสดทันทีเหรียญละสองแสนบาท ใครมีเหรียญรุ่นนี้หยิบขึ้นมาดูด่วนเลยครับสองแสนบาทจ้า
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณและน้องเบนซ์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับนี่วันนี้ครับเรามาพบเจอกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าเหรียญละ สองแสน ฟังไม่ผิด หนึ่งเหรียญแบบนี้อันละ สองแสน บาทใครมีติดต่อมาด่วนๆครับใครมีแบบนี้ติดต่อมาด่วนๆเหรียญละ สองแสน บาทสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับสวัสดีพี่วรรณรัตน์ครับสวัสดีพี่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับอ่ะเรามาดูครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าครับหลายๆคนมีอยู่ครับเหรียญรุ่นนี้ครับมีประกาศออกใช้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยครับและมีการเล่นหากันมาอย่างช้านานอย่าพลาดไปขายถูกๆโดยเด็ดขาด ย้ำนะครับอย่าพลาดไปขายถูกๆโดยเด็ดขาดเพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้มีราคาสูงจริงอ่ะใครมีใครเคยเห็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบนี้บ้างครับอันละ สองแสน บาทใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยได้ไหมครับนะครับใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีพี่สิริสวัสดีพี่สมพรครับหนึ่งเหรียญแบบนี้ขายได้แน่นอนแต่จะต้องเป็นเหรียญที่มันหายาก พี่ฟังนะสวยแบบนี้อันละสองแสนเก่าเก่าลงไปนิดนึงแบบนี้อันละแสนหลายคนเฮ้ยแบงค์เหรียญยี่สิบห้าตังค์มันแลกแบบนี้ได้เลยเหรอแลกที่ไหนได้พี่รู้ไหมครับแลกที่ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับนะครับนี่พี่จ๋าดูนะ ไอ ดี ไลน์ตามหน้าจอครับ
พี่ๆท่านใดนะครับ มีของอยากจะขายนะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับ ส่งรูปของพี่ๆมาประเมินราคานะครับ
ส่งรูปของคุณมาประเมินราคาครับอย่างเช่นเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้อ่ะจุดสังเกตความแพงครับ เรามาดูกันเลยสวัสดีครับนี่พี่นชาวินบอกมีห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์ไม่มีราคาครับมีเหรียญที่มีราคาแพงจะต้องเป็นเหรียญสลึงหรือว่าเหรียญยี่สิบห้าตังค์ พี่ฟังนะและที่เหรียญที่มีราคาคุณดูตรงนี้ครับ นี่คือปีพศในการผลิตเหรียญที่มีราคานะค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับ ลายมืออาจไม่สวยนะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับเหรียญนี้เลยครับปีพศในการผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อย ใครเคยเห็นบ้างสวัสดี FC ครับก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาครับเหรียญแบบนี้มันเป็นเหรียญที่มีมูลค่าเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่มันหายากบางบ้านมีอยู่ครับแต่ไม่รู้มูลค่าเฮ้ยเอาไปแจกบ้างเอาไปทิ้งบางคนนำเหรียญนี้ไปทิ้งอ่ะเนื่องด้วยอะไรพี่ๆรู้ป่ะมันแลกค่าไม่ได้มันใช้จ่ายไม่ได้เหรียญแบบนี้ครับเลยกระจัดกระจายและสูญหายนะครับไปเยอะมาก แต่ถ้าเกิดหากใครมีนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์แล้วเป็นปีนี้วันนี้นะครับคุณมีสิทธิ์รวยปีพศอะไรครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่จินตนาสวัสดีพี่เอธัญนันท์ครับสวัสดี FC จากสปปลาวนะครับสวัสดีป้าเอยังโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ขึ้นมาครับแล้วจุดสังเกตพี่ดูตรงนี้นะปีพศในการผลิต ดูนะครับปีพศในการผลิตเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ครับ ขอคนตาดีเดี๋ยวมีของแจกอ่าใครที่ เห็นปีพศในการผลิตเหรียญนี้บ้างครับเหรียญนี้ผลิตในปีพศอะไรครับอย่างที่บอกนะครับปีพศหรือว่าจุดสังเกตความแพงที่เราบอกในแต่ละจุดเป็นจุดที่สำคัญนะครับไม่คุณอย่าละเลยนะคุณอย่าละเลยนะครับเหรียญนี้อันละสองแสนนะครับปีพศในการผลิตครับสวัสดีทุกท่านครับและหลายๆคนมีอยู่ฟังให้ดีนะไม่ใช่อะไรลูก
ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้นะครับ เหรียญที่เราตามหาเป็นเหรียญหายากจริงๆนะครับพี่
เหรียญที่เราตามหาเป็นเหรียญที่มันหายากจริงๆไม่ใช่เรามโนไปเองจริงป่ะ
ๆจริงครับ
เละเลยนาฬิกาเละหมดเลยลูกใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบนี้อยากจะขายขอไลค์รัวๆคนละสามทีครับอ่ะเริ่มเลยดีกว่าครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสาม สามสิบวินาทีนะแล้วเราเดินทางครับยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ครับหากคุณมีพร้อมกับเหรียญบาทวัดพระแก้วพี่ดูดิ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้ว ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คุณรู้ไหมครับว่าเหรียญบาทเหรียญนี้บางเหรียญผมรับซื้ออันละ สามพัน อันละ ห้าพัน อันละหมื่น เก่าๆแบบนี้อันละเป็นพันบาทครับบางคนมีเหรียญยี่ไอเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้อยู่สวัสดีพี่ศักดิ์ครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีเหรียญบาทวัดพระแก้วแบบนี้ เหรียญนี้นะครับผมรับซื้อนะอันละพันพันห้าสองพันสวัสดีพี่โบครับ สวัสดี FC ทั้งสามร้อยท่านครับรวดเร็วมากครับก็อยากจะบอกนะครับว่าหนึ่งเหรียญแบบนี้ดูนะครับเหรียญหน้าเหรียญหนึ่งบาทเห็นไหมด้านหน้านะครับเป็นรูปวัดพระแก้ว ปีพศในการผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับเขียนว่าประเทศไทยครับใช้เนี่ยในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับพี่และฟังนะเหรียญรุ่นนี้ ผมไปเจอบ้านบางบ้านมีอยู่เป็นร้อยร้อยเหรียญมีอยู่เป็นพันๆเหรียญ เนื่องด้วยอะไรพี่ๆรู้ป่ะเหรียญแบบนี้หลายคนมีอยู่ ผมพูดถูกไหมครับเหรียญแบบนี้หลายคนมีอยู่แต่ไม่รู้จะขายใครใครมีกดไลค์รัวๆคนละสามทีครับไปเลยดีกว่าพี่อ่ะดูใบคัมภีร์เงินล้านด้วยลูกนี่พี่จ๋า FC ครับใครที่ดูเราอยู่นะแล้วอยากจะได้ใบนี้นะครับนี่คือใบคัมภีร์เงินล้านนะครับเป็นใบที่จะบอกราคาเหรียญที่อยู่ที่บ้านของคุณว่าเป็นเหรียญแบบไหน เป็นเหรียญชนิดราคาเท่าไหร่และขายได้เท่าไหร่นี่ใครอยากได้นะครับพิมพ์อยากได้นะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทักไปนะครับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าปีสามสามพี่เห็นป่ะเหรียญละล้านนี่นี่เหรียญบาทอะละแสน เหรียญห้าบาทคุดอะละล้านบางคนมีครับแล้วอยากจะขายพี่ระดับเดียเมืองนนท์อยากได้ใครอยากได้นะครับใบนี้นะแชร์นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับใครอยากได้พิมพ์มานะครับแล้วกดไลค์รัวๆสวัสดีพี่เทนเทนครับนี่พี่ดูเด้นี่นี่เหรียญบาทเหรียญบาทวัดพระแก้วอะละสี่พันนี่อะละสี่พันอะละห้าพันครับนะครับใครอยากได้พิมพ์อยากได้มานะพี่จ๋าแล้วก็ฝากหน่อยนะครับ FC ท่านใดนะครับที่ดูเราอยู่นะครับมีของอยากจะขายอยากจะเดินทางมาที่ร้านครับ
ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับพี่ๆ
แผนที่ตามหน้าจอเลยครับใครอยากได้พิมพ์มานะเอาไว้แจกนะครับไม่ได้มีไว้ขายแล้วก็อย่าลืมนะครับ FC ครับ FC ท่านใดที่ดูไลฟ์เราอยู่นะแล้วที่บ้านพี่มีพระเครื่องพี่ติดต่อเรามานี่อันนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับแบบนี้เราก็เช่าพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับแบบนี้นะมีราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับมีราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือจะเป็นเหรียญแบบนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญพัดยศ นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลายๆคนครับมีเหรียญแบบนี้อยู่แต่รู้ไหมว่าเหรียญแบบนี้หลักหมื่นนะครับบางเหรียญหลักแสนบางเหรียญหลักล้านใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีพระนะครับพระเลี่ยมทองพระที่ไม่ได้เลี่ยมนะครับแล้วอยากจะขายสามารถมาที่ร้านได้เลยนะ
ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับพี่ๆ
แผนที่ตามหน้าจอครับใครที่อยากได้ก็นะครับพิมพ์คำว่าอยากได้มาแล้วกันมีพระเครื่องแบบนี้อยากจะเปลี่ยนแปลอยากจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านติดต่อเรามานะครับเรารับหมดเลยถึงแม้พระของท่านจะเป็นพระหลักร้อยพระหลักหมื่นพระหลักแสนพระหลักล้านนะครับเดินทางมาได้เลยนี่แผนที่ตามหน้าจอครับอ่ะไปเลยดีกว่าพี่ด่วนด่วนจวดจวดๆนะครับสวัสดีทุกท่านครับส่งรูปช่องทางไหน add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอได้เลยครับขอบพระคุณครับเรามาดูครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วครับปีพศ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า คุณฟังผมนะใครที่บ้านมีเหรียญแบบนี้บ้าง ที่บ้านใครมีเหรียญบาทหรือไอ้วัดพระแก้วแบบนี้บ้างครับคุณรู้ไหมผมรับซื้อเนี่ยแน่นอนและจ่ายด้วยเงินสด ผมรับซื้อของคุณแน่นอนและจ่ายด้วยเงินสดเหรียญละห้าพัน แต่ต้องเป็นเหรียญที่สวยนะอันละห้าพันสวัสดีพี่ชุ่มก่อแก้วครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่โอตินะครับ
พี่โอติแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่ชายสวัสดีพี่จันดาราสวัสดีนะครับพี่อุดมรัตน์นะครับสวัสดีพี่สุดครับสวัสดีพี่อัมภัยสวัสดี FC ครับอ่ะดูครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญหนึ่งบาทขึ้นมาครับพี่รู้ไหมเหรียญบาทเหรียญนี้เป็นเหรียญบาทที่มีราคา อ่ะบางคนมีอยู่หลายเหรียญนี่นี่ สวยๆแบบนี้อันละสี่ห้าพัน เก่าๆแบบนี้นะคุณจำผมนะสวยๆแบบนี้อันละสี่ถึงห้าพันเก่าๆแบบนี้อันละหนึ่งถึงสองพันแต่จะต้องเป็นแบบนี้เท่า สวัสดีพี่เมษาครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยอ่ะพี่จ๋าฟังนะการที่พี่ๆมีเหรียญบาทวัดพระแก้วเหรียญนี้ครับแล้วพี่ๆดูดิจุดสังเกตความแพงคือปีพศในการผลิตครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับพอพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าคุณเห็นไหม เมื่อคุณพบเจอไอเหรียญแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณดูให้ดีนะครับแบบนี้นะครับเก่าๆผมรับซื้ออันละ หนึ่งพัน ถึงอันละ สองพัน ใหม่ๆนะครับรับซื้ออันละ สามพัน ถึงอันละ ห้าพัน บาท นะครับจุดสังเกตความแพงครับใครมีเหรียญเหรียญรุ่นนี้บ้างอ่ะไม่มีใครมีเลยหรอ ใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยนะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเหรียญเหรียญสลึงอันละสองแสนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะมีไหมมีใครมีไหมครับ ดูนะครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาดูและดูจุดสังเกตความแพงครับด้านหน้าของเหรียญรัชกาลที่เก้าเหรียญบาทเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญที่มันผลิตออกมาเป็นบล็อกแรก ฟังนะเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นบล็อกแรกและกระจัดกระจายอยู่ตามบ้านของท่านเราจึงเห็นทั้งเหรียญที่มันผ่านการใช้งานและเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน เห็นไหมเราจะเห็นทั้งเหรียญอันเนี้ยผ่านการใช้งานมาเละเลยอันเนี้ยไม่ผ่านการใช้งาน จุดสังเกตความแพงครับ คุณดูที่ตรงนี้ หากล้องก่อนสักครู่นะครับสวัสดีนะครับสวัสดี FC สวัสดีพิธีรยุทธ์นะครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับมีเยอะเข้ามาที่ร้านได้ไหมเข้ามาเลยนะครับเดินทางมาได้เลยนะอ่ะดูนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วเหรียญนี้ขึ้นมาครับแล้วพี่ๆดูนะ เหรียญที่อยู่ในมือของคุณหากเป็นเหรียญบาทแบบนี้ ให้คุณดูที่ตรงนี้ครับ นะครับไปขายที่ร้านได้เลยนะครับเดินทางมาได้เลยนะครับนี่อ่ะนี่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 ป้ายแดงๆอยู่ด้านบนครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับแต่คุณฟังผมนะเหรียญบาทวัดพระแก้วที่ขายได้จะต้องเป็นเหรียญบาทที่ดอเด็กตัวเล็กหรือว่าดอเด็กคอสั้นแบบนี้เท่านั้น แบบอื่นยังขายไม่ได้คุยกันก่อนนะครับแบบอื่นยังขายไม่ได้ที่ขายได้จะต้องเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้เท่านั้นใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญบาทรุ่นนี้ พี่จ๋า capture ไว้ดูครับเผื่อคุณไปเจอเหรียญบาทแบบนี้ตามร้านเหรียญต่างๆ คุณอาจจะซื้อเหรียญนี้ได้ในราคาอันละสิบบาทนะ น่ะเห็นไหมดอเด็กคอสั้นเห็นไหมครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆครับเดี๋ยวไปดูเหรียญสลึงอันละสองแสนครับ ใคร capture แล้วกดเลขเก้านะครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยเดี๋ยวเราไปดูเหรียญสลึงอันละสองแสนนะ นะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับใครที่ดูอยู่อยากจะขายติดต่อมาจากขอบพระคุณครับเหรียญบาทรุ่นนี้ครับก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่หายากเหมือนกันนะครับใครที่ดูอยู่มีแบบนี้อยากจะขายติดต่อมาครับอ่ะเรามาดูเหรียญนี้กัน เหรียญยี่สิบห้าตังค์ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้า เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อย FC ของเราครับเกือบจะทุกท่าน มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้อยู่ทั้งสภาพเก่าและสภาพใหม่ ค่อยๆดูครับอย่างที่บอกนะครับปีพศในการผลิต คือปีนี้ครับ อย่าลืมนะ FC ท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะครับแล้วมีของอยากจะขายร้านเราประเมินราคาฟรีนะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับ
ไม่มีค่าไม่มีค่ารับรองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่ไม่มีเสียตังค์นะครับ
ใครเรียกเก็บเงินคุณคือโจรนะครับขอบพระคุณครับเหรียญสลึงเหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพศอะไรครับแล้วบล็อกนี้อย่างที่บอกไปเป็นบล็อกที่มันหายากจริงๆนะครับเป็นบล็อกที่มันหายากจริงๆใครที่ดูอยู่นะครับแล้วพบเจอเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ ดูให้ดีครับ ปีพศนี้ ที่มันขายได้และคุณฟังผมนะเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่มันมีราคาอันละสองแสน ดูที่ตรงนี้ แล้วขายได้ทันทีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอ่ะพี่จ๋าเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ปีพศอะไรครับผมขอไลค์รัวๆคนละสามทีได้ไหมอ่ะ สวยกว่าเหรียญที่ผมโชว์อันละสองแสนแน่นอนครับ สวยกว่าเหรียญที่ผมโชว์อันละสองแสนบาทแน่นอนครับ ใครมีพิมพ์มีครับแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยปีพศในการผลิตเหรียญนี้คือปีพศอะไรครับสวัสดีพี่ชุ่มสวัสดีพี่โบครับ มีไหม มีไหม มีไหมใครมีไหม มีไหมแล้วใครเห็นปีพศบ้าง ส่องเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับมีแบบนี้เอามาขายได้ที่ไหนลูก
ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับ
แผนที่ตามหน้าจอครับคุณมีแบบนี้คุณเอามาขายเราได้แต่คุณฟังนะหนึ่งเหรียญแบบนี้สามารถขายได้ครับและคุณดูนี่ พี่ๆรู้ป่ะเหรียญแบบบล็อกธรรมดาเอาเหรียญแบบบล็อกธรรมดาไปก่อนไหมไปแบบด่วนๆเลยนะเนี่ยเหรียญเนี้ย พี่จ๋าฟังผมนะผมรับซื้อนะครับอันละห้าร้อย แบบธรรมดานะไม่ใช่ตัวแพงนะแบบนี้รับซื้ออันละพัน ดูดิแบบขวามือเนี่ยเหรียญเนี้ยรับซื้อห้าร้อยแบบเหรียญเนี้ยรับซื้อหนึ่งพัน มันต่างกันยังไง สวัสดีพี่วิโรจน์ครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วลองดูให้ดีสังเกตดูให้ดีครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าเป็นปีพศตามนี้มารับเงินครับคือปีสองพันห้าร้อยและจุดสังเกตความแพงที่ให้คุณดู ดูที่ตรงนี้ครับ เอาเหรียญละพันก่อนนะ หมุนปั๊บ เห็นป่ะหัวตรงนะครับแบบนี้เหรียญละหนึ่งพันนะครับอ่ะแล้วคุณดูนี่ หยิบขึ้นมาแล้วหมุนปั๊บ แบบนี้หัวพระเศียรเอียงอันละห้าร้อยใครมีติดต่อมาและคุณดูนี่ เหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ที่คุณกำลังจะได้เห็นครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่มันมีราคา สภาพสวยๆอันละสองแสน สภาพสวยๆอันละสองแสนบาท คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ครับสองเหรียญนี้เลยเนี่ยหยิบมาให้ดูทั้งสองเหรียญครับผมมีอยู่ประมาณหกเจ็ดเหรียญนะ นะครับผมมีอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดเหรียญครับ เหรียญนี้ที่คุณเห็นรับซื้ออันละสองแสน อ่ะดูด้านหน้าครับ ใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณเห็นแบบนี้คุณอยากจะขายคุณติดต่อเรามาครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้ครับพูดอยู่เสมอครับสามร้อยกว่าท่านพิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหมเหรียญนี้ปีอะไรครับ ปีพศอะไรครับ สวัสดี FC จากสปป.ลาวนะครับสวัสดีสบายดีทุกท่านนะครับผมเกือบโดนหลอกนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณห้ามโอนเงินทุกกรณีนะครับค่าใบรับประกันค่าใบรับรองอะไรพวกนี้ห้ามโอนเงินนะครับอ่ะปีอะไรครับเมื่อทุกคนหยิบเหรียญยี่สิบห้าตังค์แบบนี้ขึ้นมาครับแล้วดูที่ปีครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยอ่ะคุณเห็นไหม นะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยแล้ว แล้วอะไรรู้ไหมพี่ใครที่มีแล้วอยากจะรวย คุณดูให้ดีครับ ว่าเป็นเหรียญแบบบล็อกนี้หรือเปล่าขอบคุณพี่มิตรนะครับพี่ดูนะเหรียญรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญยี่สิบห้าตังค์ แบบพิมพ์เล็กหรือว่าแบบบล็อกเล็ก เห็นไหมครับ ปีพศในการผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อยครับ พี่แล้วดูตรงนี้นะ เลขสองกับเลขห้า ดูนะครับเลขสองกับเลขห้า มันห่างกัน เห็นไหมครับ เลขสองใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย เลขสองกับเลขห้ามันห่างกันคุณเห็นไหม ห่างกันแบบนี้ พิมพ์เล็กนะครับห่างกันแบบนี้สวยๆเหรียญละสองแสนนะครับ เห็นไหมห่างไหมครับใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย ดูให้ดีครับปีพศในการผลิต ขายได้แน่นอนครับ ดูนะครับเลขสองกับเลขห้าห่างกันเห็นไหมมีคนเห็นยังเห็นแล้วนะแล้วคุณดูตัวต่อไปครับนี่คือปีพศในการผลิต ปีสองพันห้าร้อยครับแล้วให้คุณดูที่ตัวพอพานครับ มีขีดลงที่กลางพอพานคุณเห็นไหม คุณเจอเหรียญแบบนี้อย่าปล่อยผ่าน ฟังนะครับอันหนึ่งนะอันละนะ สวยๆนะอันละสองแสนบาทใครมีนะครับติดต่อมานะครับแต่มีราคาเฉพาะพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ใหญ่ยังไม่มีราคาสวัสดีพิสุรเวช FC จากร้อยเอ็ดครับพิมพ์ใหญ่ยังไม่มีราคาแบบปกติยังไม่มีราคาแบบหายากเท่านั้นถึงจะมีราคาใครมีของอยากจะขายทำไงลูก
add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับ ส่งรูปของพี่ๆมาประเมินราคานะครับประเมินราคาฟรีนะครับ
ไม่ ไม่
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้
แต่บาทเดียวนะครับ
ใครเรียกเก็บเงินคุณคือ
มิจฉาชีพนะครับ
อย่างนี้บอกนะครับใครเรียกเก็บเงินคุณแม้แต่บาทเดียวคือมิจฉาชีพอ่ะแล้วคุณดูให้ดีนะครับ capture ไว้เหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นรถอาจจะแปรเปลี่ยนเป็นบ้านก็เป็นได้ใครมีอยู่นะครับอยากจะขายติดต่อมานะครับร้านเรานะครับเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านใครมีของเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชามีแล้วอย่าขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณและน้องเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ